มาเลเซียก็เริ่มวิตกละนะครับหลังจากที่มีการส่งคนเข้ามาก่อการร้ายเป็นโจรก่อการร้ายที่มาจากประเทศมาเลเซียแล้วก็มาก่อการในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทย เรื่องของ การปิดด่านระหว่างไทยมาเลเซีย นะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่นะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจแน่นอนฮะเป็นเรื่องราวของ ไทยกับเขมรนะครับแล้วก็เรื่องราวของไทยกับมาเลเซียและเรื่องราวของฝั่งสหภาพยุโรปฮะ ที่ทำให้ราคาทองคำนั้นกำลังไต่ลงเรื่อยๆ
ไม่มัวโยกโย มาเลเซียเร่งรัดสร้างกำแพงกั้นชายแดนไทย เป็นแนวคอนกรีตครอบคลุมระยะทาง หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตร การก่อสร้างกำแพงคอนกรีตใหม่ตามแนวชายแดนมาเลเซียไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ต่างๆที่มีความสูงสุด จะถูกเร่งรัดให้ดำเนินการอย่างรวดเร็ว เพื่อเสริมความเข้มแข็งแก่การควบคุมชายแดน และปกป้องความมั่นคงแห่งชาติ ดรซาลิฮะ มุสตาฟา รัฐมนตรีประจำสำนักงานนายกรัฐมนตรีมาเลเซียกล่าว โครงการริเริ่มนี้รวมไปถึงการสร้างกำแพงตามแนวชายแดนอันยืดยาวในจุดที่มีความอ่อนแอ อาทิเช่น จากเมืองจูปิง ไปยังเมืองป่าดังเบซา ในรัฐปาลิส เธอเผยว่าแผนนี้มีเป้าหมายสร้างกำแพงคอนกรีตขึ้นมาทดแทนแนวรั้วลวดหนามที่เริ่มละเมิดกันอย่างง่ายดาย ภายใต้แผนมาเลเซียที่ สิบสาม รัฐบาลอนุมัติจัดสรรงบประมาณ สามร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านลิงกิต หรือ สองพันห้าร้อย ล้านบาท ในการดำเนินโครงการพัฒนาใหม่ และปรับปรุงยกระดับกำแพง และแนวรั้วด้านความมั่นคงที่มีอยู่ปัจจุบันตามแนวชายแดนมาเลเซียไทย คณะผู้นำจีนผ่านแผนพัฒนาระยะ ห้า ปีฉบับใหม่ ชูอุตสาหกรรมทันสมัย ส่งเสริมการพึ่งพาตนเองด้านไฮเทคสู้อเมริกา คณะผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์จีนประกาศในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก ตุลาคม จะสร้างระบบอุตสาหกรรมสมัยใหม่ และเพิ่มความพยายามในการบรรลุเป้าหมายการพึ่งพาตนเองด้านเทคโนโลยี ซึ่งถือเป็นกุญแจสำคัญในการแข่งขันกับอเมริกา นอกจากนั้นยังมีมติเปลี่ยนตัวสมาชิกคณะกรรมการกลาง สิบเอ็ด คน ซึ่งเป็นจำนวนมากสุดเป็นประวัติการณ์ โดยส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับล้างบางคอร์รัปชันในกองทัพ แถลงการที่ออกมาภายหลังการประชุมสิ้นสุดลงในวันพฤหัสระบุว่า ระหว่างปี สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันสามสิบ จีนจะเผชิญโอกาสเชิงยุทธศาสตร์ ควบคู่กับความเสี่ยงและความท้าทาย รวมทั้งจะมีปัจจัยที่ไม่แน่นอนและคาดเดาไม่ได้เพิ่มขึ้น ดังนั้นจีนจึงต้องรักษาสัดส่วนที่เหมาะสมในภาคการผลิต และสร้างระบบอุตสาหกรรมอันทันสมัยด้วยการผลิตขั้นสูง
ทรัมป์อภัยโทษเจ้าฉางเผิง ผู้ก่อตั้ง Binance บริษัทแลกเปลี่ยนเงินคริปโตรายใหญ่สุดในโลกแล้ว หลังเคยถูกตัดสินความผิดในคดีฟอกเงิน ทำเนียบขาวประกาศเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ให้อภัยโทษแก่เจ้าฉางเผิง ผู้ก่อตั้งบริษัทแลกเปลี่ยนเงินคริปโต Binance แล้ว นับเป็นการใช้อำนาจเพื่อลดหย่อนโทษให้กับบุคคลสำคัญในแวดวงธุรกิจครั้งสุดท้ายของนายทรัมป์ นางสาวแคโรไลน์เลวิตโฆษกทำเนียบขาวกล่าวว่า ทรัมป์ได้ใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญ เพื่ออภัยโทษให้แก่นายเจ้า โดยระบุว่าการดำเนินคดีกับเขาในสมัยรัฐบาลชุดก่อน เป็นส่วนหนึ่งของสงครามที่มีแรงจูงใจทางการเมืองต่อสกุลเงินคริปโต ทรัมป์ประกาศยุติการเจรจาการค้ากับแคนาดาทั้งหมด โกรธใช้ภาพเรแกน วิจารณ์ภาษีนำเข้าของเขา ขณะที่นายกรัฐมนตรีแคนาดา ยืนยันจะไม่ยอมให้สหรัฐเข้าถึงตลาดอย่างไม่เป็นธรรม หากการเจรจาล้มเหลว ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐได้ประกาศผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย Truth Social เมื่อวันพฤหัสบดีว่า การเจรจาการค้ากับแคนาดาทั้งหมดถูกยุติลงแล้ว โดยให้เหตุผลจากการที่เขาเรียกว่าเป็นโฆษณาที่ฉ้อฉล ซึ่งนำอดีตประธานาธิบดีโรนัลด์รีแกนมาวิจารณ์นโยบายเก็บภาษีนำเข้าของเขา
พูดไปเรื่อยทรัมป์ขู่จะถอนสนับสนุนอิสราเอลถ้าผนวกเวสต์แบงก์เป็นส่วนหนึ่งของดินแดน ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐเตือนอิสราเอลว่าจะสูญเสียแรงสนับสนุนที่สำคัญยิ่งจากอเมริกา ถ้าผนวกเขตยึดครองเวสต์แบงก์ตามรายงานของนิตยสารไทมส์ที่เผยแพร่ในวันพฤหัสบดี ยี่สิบสาม ตุลาคม คำขู่ของทรัมป์ซึ่งมีขึ้นระหว่างการพูดคุยทางโทรศัพท์เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม ถูกเผยแพร่ออกมาในขณะที่รองประธานาธิบดีเจดีแวนส์และมาโกรูบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศ ส่งเสียงเตือนเกี่ยวกับการผนวกเวสต์แบงก์เช่นกัน มันจะไม่เกิดขึ้น มันจะไม่เกิดขึ้น เพราะว่าผมรับปากกับบรรดาชาติอาหรับ และคุณไม่อาจทำเช่นนั้นในตอนนี้ เราได้รับการสนับสนุนที่ยอดเยี่ยมจากอาหรับ ทรัมป์กล่าว และเมื่อถูกถามว่าอิสราเอลจะต้องเจอกับผลกระทบอย่างไร ถ้ายังคงเดินหน้าทำเช่นนั้น อิสราเอลจะสูญเสียแรงสนับสนุนที่ได้รับจากสหรัฐถ้ามันเกิดขึ้น ประธานาธิบดีอเมริกากล่าว
มิตรแท้ ผู้นำคิมลั่นความร่วมมือทางการทหารกับรัสเซียจะก้าวต่อไปแบบไม่หยุดยั้ง คิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือ ยืนยันว่าภราดรภาพทางการทหารระหว่างรัฐโสมแดงและรัสเซียจะก้าวหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง ตามรายงานของสื่อ เค ซี เอ็น เอ วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม คิมกล่าวสุนทรพจน์ดังกล่าว ระหว่างพิธีเปิดอนุสรณ์สถานทหารเกาหลีเหนือที่ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับทหารรัสเซียในแคว้นคูสของรัสเซีย ปีแห่งภราดรภาพทางการทหารที่ได้ให้หลักประกันของสำหรับการพัฒนามิตรภาพทวิภาคีในระยะยาว โดยแลกมาด้วยเลือดเนื้ออันมีค่าจะก้าวหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง ผู้นำคิมกล่าว พร้อมย้ำว่าความท้าทายจากการครอบงำและปกครองแบบทรณาการนั้น จะไม่สามารถขัดขวางความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศได้
เรื่องของราคาทองคำ นะครับซึ่งก็ขึ้นขึ้นลงลงสวิงไปสวิงมาแต่มีแนวโน้มที่จะทำการต่ำลงแต่ก็อยู่ที่จุดพักตัวเป็นการชั่วคราว นะครับหลังจากที่มีการระบุออกมาจากทรัมป์ว่าสงคราม นะครับที่อาจจะเกิดขึ้นในการปราบปรามยาเสพติดซึ่งทรัมป์จะส่ง ทหารนะครับบุกเข้าไปทำการโจมตีอ้างการค้า ต่อต้านพวกค้ายาเสพติดในเวเนซุเอลาทรัมป์ก็ยืนยันว่าไม่เป็นจริงแต่ก่อนหน้านั้นก็มีการส่งโดรนเข้าทำการโจมตี ในส่วนของผู้ค้ายาเสพติดในเวเนซุเอลาซึ่งมีคนเสียชีวิตไปหลายคนเลยทีเดียวนะครับในขณะที่การคว่ำบาตร ระหว่างรัสเซียนะฮะที่ถูกสหรัฐอเมริกาทำการคว่ำบาตรเรื่องของแหล่งน้ำมันรัสเซียก็บอกจิบจิบไม่ส่งผลกระทบอะไร นะครับแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจก็คือเหตุการณ์ขณะนี้ นะครับทรัมป์จะมีการพบเจอกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงหลังจากการประชุมอาเซียนแล้วเสร็จทำให้ราคาทองคำนั้นก็ดิ่งลงอย่างต่อเนื่อง เรื่องของไทยเขมร นะครับ ประเด็นที่น่าสนใจคือตอนนี้รัฐบาลก็พยายามจะเจรจาทุกอย่างกับทางเขมรแต่ดูท่ากองทัพจะไม่เอาด้วย นะครับถึงแม้ว่ากองทัพจะเป็นผู้ อยู่ใต้บังคับบัญชาของทางฝั่งรัฐบาล นะครับสถานการณ์จนถึงขณะนี้ยังคงมีการปิดด่านระหว่างไทยกับเขมรอยู่นะครับขณะที่เขมรก็มีการกลัวการลุกฮือเกิดขึ้นแค่ไกด์ไปแชร์โพสต์ นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการลุกฮือนะครับของ ในประเทศเนปาลปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมีการจับกุมตัวไกด์คนดังกล่าวไว้แล้วก็ เตรียมที่จะติดคุก นะฮะเป็นเวลาถึงสิบปีนะครับตอนนี้ก็ควบคุมตัวไว้เรียบร้อยแล้วก็ส่งเข้าเรือนจำ เนื่องจากไม่พอใจที่ไปแชร์โพสต์ข่าวที่เกี่ยวข้องกับ เนปาลโมเดล นะครับแต่อีกประเด็นที่น่าสนใจนะครับ ก็คือคงจะเป็นเรื่องของมาเลเซียมาเลเซียจู่ๆก็มีนโยบายที่จะ สร้างรั้วปิดกั้นระหว่างแนวพรมแดนระหว่างไทย มาเลเซียนะครับซึ่งใช้ งบประมาณทั้งสิ้น สองพันห้าร้อย ล้านนะครับเส้นทาง ที่ใช้ในการสร้าง รั้วดังกล่าวนะครับจำนวนหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตร สาเหตุหลักๆที่มาเลเซียทำแบบนี้ก็เพราะว่ากลัว ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับไทยกับเขมร นะครับเรื่องการเขตแดนเรื่องการแบ่งปันเขตแดนถ้าไม่สร้าง ก็จะเกิดความขัดแย้งระหว่างไทยกับเขมรเพราะจริงๆแล้ว นะครับมาเลเซียก็เคยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยมาก่อน อังกฤษเขาทำการยึดครองพื้นที่ดังกล่าวอ้างสิทธิ์ยึดครองเฉยเลยทั้งที่เป็นของไทย นะครับในยุคสยามที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ไทยกำลังเรียกร้องที่จะมีการยึดคืนพื้นที่ดังกล่าวทั้งหมดในส่วนของเขมร นะครับ มณฑลบูรพาในส่วนของเขมรตอนนี้ก็เริ่มปลูกฝังทางความคิดไปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมาเลเซียก็เริ่มวิตกละนะครับหลังจากที่มีการส่งคนเข้ามาก่อการร้ายเป็นโจรก่อการร้ายที่มาจากประเทศมาเลเซียแล้วก็มาก่อการในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทย เรื่องของ การปิดด่านระหว่างไทยมาเลเซีย นะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่นะครับส่วนเรื่องของไทย กับในส่วนของเขมรตอนนี้ผมเรียนย้ำว่า ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงและตามหลักยุทธศาสตร์ของชาติยังคงต้องมีความจำเป็นจะต้องปิดด่านต่อไปและการปิดด่านดังกล่าวกำลังทำให้ ตระกูลฮุนอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากยิ่งไทยอดทนเท่าไหร่ตระกูลฮุนยิ่งลำบากเท่านั้นเพราะเขมรกำลังเจอยุทธศาสตร์ที่ชื่อว่า โลกล้อมประเทศนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ